จ้า สนใจสั่งได้เลย ฟังเพลงไปนำจ้า อย่าปล่อยให้คุยคนเดียวหลายจ้า เฮ็ดขนมจ้า ถุงละ10 บาท บ่ดี มากินขนมเด้อจ้าพี่น้องถุงละ10 บาทจ้า เหงา เว้าอยู่ผู้เดียวจ้า จ้ะ แวะมาทักทายกันแน่จ้า เฮ็ดงานไปนำไลฟ์สดไปนำจ้า มันเหงาแม่จ้า พรุ่งนี้ฮอดผู้เบิ่งจ้า ลงไลฟ์เด้อจ้า สวัสดีค่ะ เฮ็ดงานไปนำจ้า สวัสดีค่ะ ลองเบิ่ง ล่มอันนี้ สวัสดีค่ะน้า เฮ็ดขนมหลายอย่างจ้า กล้วยฉาบก็มีจ้า จอกๆก็มีจ้า สนใจสั่งได้เลยจ้า สนใจสั่งได้เลย สวัสดีค่ะน้า ขนมจ้า เอาเลยอันนั้น เบิ่งก่อน ได้ไหม บ่มีคนเบิ่งก็ลง เฮ็ดขนมไปนำจ้าพี่น้อง แพ็คขนมใส่ถุงจ้า สนใจสั่งได้เลย บ่มีคนเบิ่งก็ลง ไปเบิดเนาะ ติดอีหลี เฮ็ดขนมหลายอย่างจ้ากล้วยฉาบก็มีจ้า จอกจอกก็มีจ้า สนใจสั่งได้เลยจ้า วันนี้คนมาทักทายเลยจ้าเงียบเหงา เลยบ่มีคนมาเบิ่ง เฮ็ดขนมจ้า ถุงละ10 บาท สวัสดีค่ะ ยังบ่ทันแล้วง่ายดอกจ้า เฮ็ดงานไปนำไลฟ์สดไปนำจ้า มันเหงาแม่จ้า เฮ็ดงานไปนำไลฟ์สดไปนำจ้า มันเหงาแม่จ้า ใส่เบิดเนาะมีซีรีส์อยู่ ถุงละ10 บาทจ้ะแผ่นใหญ่ซ้ำหนาไหมค่ะนี่ละจ้ะ จ้ะ ถุงละ10 บาทจ้ะแผ่นใหญ่ซ้ำหนาไหมค่ะนี่ละจ้ะ จ้ะ ขนมจ้า อุยบอล เฮ็ดขนมไปนำจ้าพี่น้อง แพ็คขนมใส่ถุงจ้า เดี๋ยวใส่ให้เบิ่งจ้า จ้าขนมจ้า เพิ่งจะ ยังบ่ทันได้หลายดอกจ้า ฟังเพลงไปนำจ้า มาคุยกันจ้าพี่น้อง งานไปนำจ้า